เรานั่งอยู่บนศาลานี่นะ ถ้าเกิดว่าเรา นั่ง อยู่เฉยๆเราก็อาจจะมีความรู้สึกว่าศาลาเนี่ย มันอยู่บนพื้น เรียบๆ ธรรมดานะ แต่ถ้าเรามองลงไป ที่ครัวเนี่ยเราจะรู้ว่า มันมีพื้นที่มัน ต่างระดับกันนะ พื้นที่โรงครัวเนี่ยมันจะอยู่ในระดับที่มันเตี้ย กว่าพื้นศาลาที่เรานั่งอยู่นะ ถ้าเราจ้องมองจากศาลาลงไปที่โรงครัวนี้ ก็จะเห็นว่ามัน ต่างระดับกัน แล้วเราก็คิดว่าโอ้พื้น ศาลาเนี่ยมันสูงกว่าพื้นโรงครัวนะ ก็เพียงแค่ระยะหนึ่งที่เรามองเห็นแล้วก็ คิดอย่างนั้นว่า เราอยู่สูงกว่า โรงครัว แต่ว่าพอเราไปยืนอยู่หน้าศาลาเนี่ยพอมองไปนี่ บนภูเขาเนี่ยบางทีกลางคืนก็จะเห็น แสงไฟแวบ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  อ้อเนี่ยมันมีภูเขานะที่มันสูงกว่า ศาลาเนี่ย มีคนที่เขากรีดยางนะอยู่บนภูเขานะ ที่อยู่นะสูงกว่า สูงกว่าพื้นศาลานี้นะสูงกว่าเรานะ อันนี้ที่พูดมานี่หมายความว่ายังไงเป็นอุปมา อุปมาคือว่าคนเราเนี่ยเมื่อเราใช้ชีวิตอยู่เนี่ย ในเหตุการณ์ทั่วๆไปเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่ทันได้คิดว่า มีบุคคลอื่นที่อยู่ใน ระดับอื่นที่แตกต่างไป ไปกว่าเรานะ สมมติว่าเราเรียนหนังสือแล้วก็ ลืมไปว่ามันก็มีคนที่ ยังเรียนหนังสือได้ น้อยกว่าเราการศึกษาที่ ยังน้อยกว่าเรานะ หรือว่าถ้าเราไปมองในมุมที่ เราคิดว่าเราดีกว่าเขาเราก็จะลืมไปว่า จริงๆแล้ว มีคนที่เรียนหนังสือได้เก่งกว่าเรา นะฉลาดกว่าเราเก่งกว่าเราอาจจะได้ ปริญญาหลายใบมากกว่าเราหรือว่าได้ เกรดเฉลี่ยมากกว่าเรา อันนี้คืออะไรนี่คือว่าอยากจะปลูกฝังว่า เวลาเมื่อเรามองอะไรเนี่ยถ้าเรามอง ในจุดเดียวก็ เรียกว่ามันมองไม่รอบ เมื่อเรามองไม่รอบแล้วเนี่ย ก็อาจจะเกิดความ ยึดความถือในมุมมองในมุมเดียว หรือบางทีเรามองว่า เรา ฐานะ น้อยกว่าคนอื่นด้อยกว่าคนอื่น ก็เหมือนกับว่าเรามองแต่คนที่อยู่บนภูเขาที่กรีดยางอยู่นี่ อยู่ในระดับสูงกว่าเรานี่ บางทีถ้าเรามองไปอย่างนั้นเราก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจว่าโอ้ทำไมเรา เกิดมานี่ทำไมเรา มีสตุ้งสตังน้อยกว่าเขา แต่ถ้าเรามองลงไปด้านล่างนี่เราจะเห็นว่า ก็มีคนที่เขา ลำบาก มากกว่าเราเงินทองสตุ้งสตัง อดอยากปากแหกมากกว่าเรานะ นั้นคนโบราณท่านจึงบอกว่า อยู่สูงให้มองคว่ำอยู่ต่ำให้มองหงาย อยู่สูงให้มองคว่ำอยู่ต่ำให้มองหงายบางทีแล้วในมุมหนึ่งก็เหมือนกับว่า เมื่อบุคคลประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว มีอยู่มีกินแล้วดีแล้วเนี่ยเหมือนอยู่สูงเนี่ย เราก็อย่าลืมเมตตาผู้ที่ ได้รับความเดือดร้อนหรือผู้ที่ยังด้อย กว่าเรา อยู่ต่ำให้มองหงายก็เหมือนกับว่า ถ้าเรายัง ไม่ ไม่มีอยู่มีกินอะไรต่างๆเราก็ขวนขวาย แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือว่ามองให้รอบ ถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องของ เงินเงินทองทรัพย์สินเงินทองอะไร เรามาพูดถึงเรื่องคุณงามความดีในจิตใจ ก็ต้องบอกว่าในเราแต่ละคนเนี่ย เมื่อเรายังเป็นปุถุชนอยู่เนี่ยเราก็มักจะมีสภาวะ ความเป็นกลางๆอย่างนี้ สภาวะทางจิตใจของแต่ละคนเราก็จะมีสภาวะความเป็นกลางๆอย่างนี้หมายความว่ายังไง ย่อมมีบุคคลที่มี สภาวะทางจิตใจที่ประเสริฐดีงามมากกว่าเรา อันนี้แน่นอน พระอริยเจ้าท่าน สูงสุดไปถึงพระอรหันต์แล้วเนี่ย ท่านย่อมมีสภาวะจิตใจที่สงบดีงามมากกว่าเรา มีความปล่อยมากกว่าเรามีความวางมากกว่าเรา มีความสงบมากกว่าเรามีความ สันติ มีความสุขมีความประณีตทางจิตใจ มากกว่าเรา งั้นปุถุชนก็จึงบอกว่าเราก็จึงบอกว่าสภาพจิตใจของปุถุชนเนี่ย ก็เป็นสภาวะกลางๆนะ ยังมีคนที่มีจิตใจเป็นเศรษฐีเศรษฐีธรรมะในจิตใจนะ คือ พระอริยเจ้าทั้งหลาย แล้วก็ยังมีบุคคลที่จิตใจ เร่าร้อนหรือว่าจิตใจ หลงอยู่ในอบายมากกว่านะปุถุชนนะ เนี่ยท่านจึงบอกว่าคนเราเนี่ยบางที ในสภาวะอัตภาพร่างกายความเป็นคนเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ย บางครั้งภายนอกเป็นมนุษย์แต่ว่าจริงๆจิตใจอาจจะ ตกต่ำไปกว่ามนุษย์นะ ท่านจึงบอกว่ามีมนุษย์สเปโตนะมนุษย์ที่ <coughs> ข้างนอกเป็นมนุษย์แต่จิตใจ <coughs> เป็นเปรตเนี่ย บาลีท่านก็เรียกว่ามนุษย์สเปโต มนุษย์ติรัจฉาโน ภายนอกเป็นมนุษย์จิตใจเป็น เหมือนสัตว์เดรัจฉาน <coughs> ก็ แม้ว่า โลกวัตถุจะเจริญไปขนาดไหน หรือแม้แต่คนเรามีการศึกษามากขนาดไหน หรือว่ามีทรัพย์สินเงินทองมากขนาดไหน ถ้าเราไม่พัฒนาจิตใจแล้วบางที พฤติกรรมการกระทำ เราปล่อยให้มันเป็น ไปตามสัญชาตญาณดิบเถื่อน เหมือนกับสัตว์เดรัจฉานมันก็เป็นมนุษย์ แบบที่ว่านะมนุษย์ติรัจฉานโน มนุษย์ติรัจฉานโนก็ทำอะไรก็ ไม่ได้อยู่เหนือไปกว่า ภาวะความนึกคิดสามัญสำนึกคุณธรรมอะไร แต่ถ้าจะดีกว่านั้นคือ เราก็ต้องเป็น มนุษย์ที่เต็มมนุษย์ หรือว่าจะเป็นมนุษย์ที่จิตใจที่ประเสริฐเป็น เป็นมนุษย์ที่มีจิตใจที่ดีงามอย่างเงี้ยนะ ก็เรียกมนุษย์สเทโวอย่างเงี้ยกลายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นเทวดาอย่างเงี้ย หรือว่ากลายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นพระอริยะ อันนี้ก็ยิ่งเนี่ย ดีที่สุดเลยนะกลายเป็นมนุษย์จิตใจเป็นพระอริยะ นั้นเมื่อเรายังเป็นเป็นปุถุชนอยู่อย่างนี้เนี่ย เราก็น่าจะต้องลองสังเกตจิตใจเรา ในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยจิตใจเราดีขึ้นไหม ถ้าจิตใจเราแย่ลง ความโกรธความอิจฉาริษยา ความอาฆาตพยาบาทความโลภ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมีสะสมอยู่ในจิตใจแล้วเนี่ยไม่ได้ซักไม่ได้ล้างไม่ได้ซักฟอก ไม่ได้ล้างไม่ได้หมั่นปัดกวาดเช็ดถูนะ ก็เหมือนกับบ้านที่เราปล่อยทิ้งไว้นะ บ้านที่เราปล่อยทิ้งไว้เราจะบอกว่า สร้างบ้านเสร็จแล้ว เราปล่อยบ้านทิ้งไว้แล้วให้บ้านมันสวยงามเหมือนเดิมมันไม่ได้นะ บางคนปลูกบ้านทิ้งไว้แล้วก็ ไปเที่ยวต่างประเทศไปอยู่ต่างประเทศกลับมาอีกทีหนึ่งก็โอ้ บ้านนี้ก็มีแต่หญ้านะรกรุงรังนะ ฝุ่นก็ หนา นะ ข้าวของอะไรก็ทรุดโทรมไปตาม กาลเวลา เพราะไม่ได้ ไม่ได้มีคนมาปัดกวาดเช็ดถู ละอองฝุ่นที่บางทีเรามองไม่เห็นด้วยตาเนี่ย แต่จริงๆฝุ่นเนี่ย มันมีอยู่ในอากาศเนี่ยเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆเนี่ย ผ่านกาลเวลาไปมันก็สะสมหนาเข้า เราไปต่างประเทศกลับมาโอ้บ้านเนี่ยฝุ่นเต็มเลย ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว <coughs> มีบ้านคือจิตใจ จิตใจเป็นบ้านเนี่ย ก็ต้องปัดกวาดเช็ดถู จะปล่อยจิตปล่อยใจไป แล้วให้มันใสบริสุทธิ์สะอาดขึ้นเองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะ ไม่อย่างนั้น ไม่อย่างนั้นจากเด็กโตเป็นผู้ใหญ่ ก็ต้องใจก็ต้องดีขึ้นบริสุทธิ์ขึ้นสะอาดขึ้น แต่สังเกตไหมว่าจากเด็กเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยทำไม เมื่อตอนเด็กๆก็ดูบริสุทธิ์ดูไร้เดียงสา ดูสะอาดบริสุทธิ์ จะคิดจะพูดจะทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยจะ มีความอาฆาตใครไม่ค่อยจะอยากได้อะไรของใคร เด็กก็จะอยากได้ของเล็กๆน้อยๆขนม ของเล่นอะไรไปวิ่งเล่นอะไรเล็กๆน้อยๆแต่พอโตขึ้นมานี่ เป็นผู้ใหญ่ตัวโตๆแล้วเนี่ย ทำไมกิเลสดูมันจะเยอะกว่าเด็ก เพราะว่าอะไรเพราะว่าทั้งสภาพแวดล้อมด้วย แล้วก็เพราะว่า สิ่งที่เรามากระทบมาเรียนรู้อะไรต่างๆวิถีชีวิตนะ มันเลย ทำให้คนเราเนี่ยปล่อย ปล่อยจิตปล่อยใจก็ไม่ได้ซักฟอกไม่ได้เช็ดถู นั้นโดยส่วนใหญ่แล้ว โตขึ้นมาแล้วกิเลสมันก็โตขึ้นด้วย นั้นที่บอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว จากเด็กโตเป็นผู้ใหญ่เราเราท่านๆนี่ กิเลสมันก็โตด้วยดังนั้นก็ต้องมีส่วนน้อย ส่วนน้อยก็คืออะไรส่วนน้อยก็คือ ในระหว่างที่โตขึ้นมาก็ได้รับ การอบรมสั่งสอน หรือแม้แต่ว่าดีที่สุดเลยก็คือบางทีสมัยพุทธกาล ไปเจอพระอริยเจ้าท่านไปเจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงธรรมโปรด รู้ธรรมเห็นธรรมตั้งแต่เด็ก รู้ธรรมเห็นธรรมตั้งแต่เด็ก บางทีรู้ธรรมเห็นธรรมตั้งแต่ เจ็ดขวบแปดขวบเก้าขวบอย่างนี้ นั้นในสมัยพุทธกาลสามเณรอรหันต์ก็ มี หรือกุมารีน้อยที่ รู้ธรรมเห็นธรรมเป็นพระอรหันต์ ก็มี ดังนั้นเมื่อโตขึ้นมาแล้วเขาก็จะยัง ดี ดีเหมือนเดิมเพราะว่าดีบริสุทธิ์ไปแล้ว หรือว่าดีขึ้นกว่าเดิม เด็กๆเจ็ดขวบเป็นพระ โสดาบันบางทีโตขึ้นมา วัยกลางคนเป็นพระ อริยะเป็นพระอรหันต์ ก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งที่อ้าวเขาปลูกเสร็จแล้วก็ <coughs> ปัดกวาดเช็ดถู ปัดกวาดเช็ดถูไม่พอก็ มีระบบอะไรที่มันป้องกัน ฝุ่น อ้าวใส่กระจกใส่อะไรที่ป้องกันฝุ่นฝุ่นก็ไม่เข้า ลมพัดมาแรงขนาดไหนฝุ่นก็ไม่เข้า หรือว่า เป็นพระอรหันต์เลยก็ ไม่มีฝุ่นเลย ทำไมเป็นพระอรหันต์เลยก็ไม่มีฝุ่นเลยเพราะว่า ไม่มีบ้านเหลือละ บ้านมีก็เหมือนไม่มี เหมือนเป็นบ้านที่ ที่โปร่งที่เป็นบ้านชนิดพิเศษนะ จิตใจของพระอริยเจ้าก็เป็นเช่นนั้น จะเปรียบเทียบอุปมาด้วย ของอะไรก็ น่าจะ ไม่ เหมาะควรเท่า ดังนั้นเนี่ย ในเราเราท่านๆเมื่อยังเป็นปุถุชนอยู่เนี่ย เราก็เหมือนกับว่าเราต้องมองอะไรให้ทั่วถึง ในชีวิตประจำวันของเรา ของคนทั่วๆไปเนี่ย เมื่อเรามองบุคคลที่แวดล้อมเรา เนี่ยก็ต้องมองดูให้มันทั่วทั่วถึง มองสูงมองต่ำมองคว่ำมองหงายมองให้ทั่วถึง มองยังไงมอง <coughs> การมองคน การที่เราไปมองคนเนี่ยมันก็เหมือนกับ เราต้องมองออกไปข้างนอก มองให้ เป็นมรรค มองให้เป็นมรรค อย่ามองให้เป็น สมุทัย มองให้เป็นมรรคคือยังไงมรรคก็คือ ทางปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ สมุทัยคือมอง และเป็นเหตุ ให้เกิดทุกข์ ที่นำความข้อนี้มาเจริญพรบอกก็เพราะว่า มีบางคนมาปรับทุกข์ว่า คนใกล้ตัวก็ดี พี่ก็ดีเพื่อนก็ดีหรือแม้แต่สามีภรรยาก็ดีเขาเป็นคนดีมาก เขาเป็นคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ เขาเป็นคนตั้งใจปฏิบัติธรรมการงานก็ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ จนเรารู้สึกว่าเราเครียด เราเครียดเพราะว่าทำไมเราไม่ดีเหมือนอย่างเขา ทำไมเราไม่ขยันได้เหมือนอย่างเขา ทำไมเราไม่เฉลียวฉลาดเหมือนอย่างเขา ทำไมเราไม่ได้ มี การปฏิบัติธรรมที่ได้ผลดีเหมือนอย่างเขา ทั้งๆที่เราก็ตั้งใจปฏิบัติธรรม มองคนดีแล้วกลับทุกข์ใจ ก็เลยได้เจริญพรบอกไปว่า มองให้เป็น มรรค อย่าไปมองให้เป็น สมุทัย มองคนที่เขาดีกว่าเรานี่มองให้เป็นมรรค อย่ามองให้เป็นสมุทัย ก็หมายความว่า เรามองแล้วก็ จะได้รู้สึกว่า เราก็อนุโมทนาที่เขาดี เราก็ ไม่ใช่ว่ามองแล้วเราจะรู้สึกว่ากดดันตัวเรา หรือมองไปแล้วอิจฉาริษยาหรืออะไรอย่างนั้น อันนั้นก็มองแล้วเป็น ตัณหานะ เป็นเหตุให้เกิด ความทุกข์ มองออกไปสอนตัวเรา มองแล้วจะต้องทุกข์น้อยลง เขาดีก็อ่าดีอนุโมทนานะ เขาขยันเราก็โอ้เราก็ดีใจ มีเราโชคดีได้มีกัลยาณมิตร ได้มีพี่ชายพี่สาวที่ขยันแบบนี้ เขาปฏิบัติธรรมดีก็อนุโมทนา แล้วเดี๋ยวเราก็จะปฏิบัติธรรมได้ดีกว่าเขา อาจได้ดีแบบเขา หรือว่าจะดีกว่าเขาก็โอเค แต่โดยความเป็นปุถุชนแล้ว ถ้าเขายังเป็นปุถุชนอยู่ มันก็จะต้องมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย ข้อดีของเขาเราก็เอาเก็บมาเป็นประโยชน์ ข้อเสียของเขา เราก็มองข้ามไปซะ ไม่ต้องมาใส่ใจ อย่างนี้มองให้เป็น มรรค มองให้เป็น หนทาง ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ มองแล้วให้เราดีขึ้น อย่ามองแล้วให้เป็นสมุทัย เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นความน้อยเนื้อต่ำใจ เป็นความอิจฉาริษยา เป็นความ เอ่อ ทุกข์ใจ แม้กระทั่ง <coughs> คนที่เขา ด้อยกว่าเรา ถ้าเราเป็นคนขยันหมั่นเพียรแล้วนะเรามีหมู่มีคณะมีเพื่อนมีน้องมีพี่มีอะไรที่เขา ไม่เอาไหน อ่า ขี้เกียจขี้คร้านหรือว่าไม่ตั้งใจ รักษาศีลไม่อยู่ในศีลในธรรมอะไรก็แล้วแต่ เราก็อย่าไปมองให้มันเป็นสมุทัย อย่าไปมองให้มันเป็นเกิดเป็นทุกข์กับตัวเรา ความผิดของเขามันก็ความผิดของเขาแล้วเราก็มองให้เป็นมรรคว่าเอออย่างน้อย เออหนึ่งคือ การกระทำที่มันเกิดโทษอย่างนี้ เราจะไม่ทำ เราเห็นแล้วว่าถ้าทำอย่างเงี้ย <coughs> แล้วมันเป็นทุกข์ เขาทำผิดทำพลาดอย่างนั้นเขาก็ได้ทุกข์อยู่ <coughs> เราก็ไม่อย่างน้อยตัวเราเราไม่ ไม่ไม่อยากจะทุกข์อย่างนั้น เราปฏิญาณว่าเราจะต้องขยันหมั่นเพียร ในการทำการทำงาน หรือในการปฏิบัติธรรมหรือในศีลธรรมอะไรต่างๆแล้วก็ไม่โมโหโทโสโกธาอะไรก็คิดว่า คนเราก็เป็นไปตามกรรม อันนี้เรียกว่ามองทั่วมองถ้วน นั้นจึงบอกว่าคนเราก็เหมือนกับ อยู่บนพื้นที่เป็นกลางๆเรามองลงไปข้างล่างเรามองขึ้นไปข้างบน เรามองไปทั่วแต่มองยังไงก็แล้วแต่มองให้มันเป็นมรรค อย่าไปมองให้มันเป็นสมุทัย พอน้อมมาเป็นจิตใจของเราเหมือนกันนะ เราก็สามารถมองได้นะ จิตใจวันนี้มันดีวันนี้มันไม่ดี วันก่อนมันสดใสวันนี้มันหดหู่ วันก่อนมันหดหู่ วันนี้มันก็สดใสมันแช่มชื่น มันก็แปรเปลี่ยนสภาพไปอย่างนี้มันมันเป็นอนิจจังมันไม่แน่นอนเลยนะ เราจะไปยึดในวันที่ จิตใจมันหดหู่เศร้าหมองมันก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นอนิจจัง เราจะไปยึดในวันที่มัน สดใสแช่มชื่นว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นจิตใจที่เป็นถาวรมันไม่ได้เป็นอนิจจัง ดังนั้นก็มองเพื่อเรียนรู้ ถ้ามองเพื่อเรียนรู้มันก็เกิดปัญญา นี่แม้กระทั่งนั่งสมาธิอยู่ ถ้ามันมีความ ฟุ้งซ่าน หรือมีจิตใจที่มันไม่ได้สงบเหมือนวันก่อน เราก็ไม่ถือว่าเราขาดทุนละ เพราะเรามองเพื่อ เรียนรู้อ๋อ มันก่อนมันสงบวันนี้มันไม่สงบ ถ้าเราจะเอาไอ้ความไม่สงบเป็นขาดทุนมันก็ไม่ได้เรื่องนะ เราก็เรียนรู้ว่ามันเป็นอนิจจัง พอมองอย่างนี้ก็สติผู้รู้ดูอยู่ จิตใจก็มีปัญญาเห็นความเป็นอนิจจังอย่างนี้เราก็อย่างนี้ เราได้กำไร ได้กำไรทั้งๆที่มันฟุ้งซ่านนี่แหละแต่เราได้กำไร สติเป็นผู้เห็นความฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านก็ส่วนความฟุ้งซ่านไป สติก็เป็นผู้เห็น ก็เหมือนกับว่าสติมันก็เหมือนกับ ลูกตาเราเนี่ยที่มองลงไป ที่โรงครัวที่มันอยู่พื้นที่ต่ำ หรือมองอยู่บนภูเขาที่มันพื้นที่สูงเนี่ยนะ ตาดีก็ได้ ตาร้ายก็เสีย นี่ก็คือให้ฉลาดในการมอง พุทธศาสนาก็จึงเป็นศาสนาที่ มุ่งปรับความคิดมุ่งปรับทัศนคติเรา ปรับการมองของเรา เพื่อให้เรานะสู่ความ ทุกข์น้อยๆทำทุกข์น้อยๆบ่อยๆมันก็จะเป็นพ้นทุกข์ได้ในอนาคตเหมือนพระอรหันต์พระอริยะ พระอริยะเจ้าที่ท่านที่เราเห็นว่าท่านพ้นทุกข์แล้วเมื่อก่อน ท่านก็เหมือนเรานะ บางครั้งอาจจะยิ่งกว่าเราอีกนะร้องห่มร้องไห้มากกว่าเราอีก พลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รัก ไม่ได้ดั่งใจปรารถนามากกว่าเราอีกนะ นั่งสมาธิไปดูในประวัติ ในพระไตรปิฎกเนี่ย พระโมคคัลลานะอย่างนี้นั่งสมาธิก็ ง่วงนะ เห็นไหมท่านก็มีง่วงเหมือนกันกับเรานะ แต่ท่านหาอุบายแก้ความง่วงพระพุทธองค์ก็ตรัส อ่าง่วงก็ทำยังไง ถ้าง่วงก็ลองท่องบทสาธยาย มนต์ หรือบทสโลกธรรมะในใจ หรือว่าสมมุติว่าเป็น สมมุติกลางคืนให้เป็นกลางวัน หรือว่าอาศัยแสงสว่าง หรือว่าเดินจงกรม เดินจงกรมยังง่วงอยู่เดินจงกรมถอยหลัง หรือว่า ยังง่วงอยู่ก็ไป ล้างหน้าล้างตาให้หายง่วงแล้วค่อยมา เดินจงกรมให้มานั่งสมาธินี่ ต้องหาอุบาย หามรรคหาหนทาง สุดท้ายแล้วถ้าทำยังไงก็ยังง่วงอยู่ เธอจงนอนเสียนอนเจริญสติ นอนเสียนอนเจริญสตินะ อาจจะเป็นเรื่องธาตุขันธ์อะไรก็แล้วแต่สุขภาพอะไรก็แล้วแต่ พอพักผ่อน สักระยะหนึ่งแล้วหายง่วงแล้ว ก็ไม่ใช่วันจมดิ่งอยู่กับ การนอนหลับไหล ไม่ใช่หลับไหลหลับไหลคือหลับแล้วไหลไปเลยนะ แต่เป็นการเจริญสติในการนอนก็นอนเสร็จอิ่มปุ๊บตื่นรู้มาก็ มานั่งสมาธิเดินจงกรมมาภาวนาใหม่ ได้แสดงว่า มันก็มีวิธีการ มีวิธีกรรมมีการวิธีที่จะปฏิบัติ แล้วก็จะเห็นได้ว่าพระอริยเจ้าท่านก็เคยมีง่วงเหมือนกันกับเรานี่แหละ ถ้าไม่ใช่เฉพาะความง่วงนะกิเลสตัวอื่นความฟุ้งซ่านความพยาบาท ความสงสัย กามฉันทะอะไรต่างๆนะก็มีเหมือนกัน แต่ก็ต้องหามรรค หาวิธีการแก้ให้ถูกต้อง อุปมาเหมือนสภาวะธรรมเนี่ยอุปมาก็เหมือนกับ โรคอะไรที่มันเข้ามา ก็ต้องให้ยาที่ถูกต้อง นี่ ให้ยาผิดมันก็แก้ไม่หายเนี่ย ความง่วงนะ ปล่อยไป ไม่ยอมแก้ก็เดี๋ยวสับประงก ความฟุ้งซ่าน ไม่แก้ ก็เดี๋ยวก็ต้องลืมตา ถ้าไม่อยู่กับเนื้อกับตัวต้องลองหายใจเข้าลึกๆหลวงพ่อพุทธทาสบอกให้หายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยๆหายใจออกสติมันจะกลับมาอยู่กับตัว สักสามหนห้าหนอะไรก็แล้วแต่ แล้วค่อยปล่อยหายใจ เป็นธรรมชาติ เป็นการหายใจแบบปกติคราวนี้มันก็จะตามได้ ถ้ามันฟุ้งอีกก็ต้องหาอุบาย หายใจเข้าลึกๆ ให้มันกลับมาอยู่กับตัวอย่างนี้ เรียกว่าตามแก้นะ ถ้าไม่ตามแก้จะปล่อยไป ปล่อยไป ปล่อยไป เหมือนเรือรั่วไม่ตามอุดนะ ไม่ได้นะ เดี๋ยวมันก็จมนะ แล้วก็เท่ากับว่านั่งแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย นั่งสมาธิไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆนะ นั่งสมาธิไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆ นั่งสมาธิเนี่ยเป็นงานที่ต้องทำต่อเนื่องเลยสติเนี่ยอยู่ต่อเนื่องเลย มันมีอะไรให้แก้ให้ทำอยู่ตลอดเวลา ตัวนี้มากำหนดแบบนี้ ตัวนี้มาทำแบบนี้ ตัวนี้มาทำแบบนี้ สตินั่นแหละถูกแล้ว แต่สติจะกำหนดแบบไหน จะแก้แบบไหน ฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านก็กำหนดแบบนี้ ทำยังไงให้มันอยู่กับตัวเรา ง่วงก็กำหนดแบบนี้ กามฉันทะก็กำหนดแบบนี้ สงสัยก็กำหนดแบบนี้ กำหนดไปที่จิต รู้ว่าใครเป็นตัวสงสัย อารมณ์ความสงสัยเป็นอย่างนี้เหรอ ความง่วงมันเป็นหน้าตาแบบนี้เหรอ ความฟุ้งซ่านหน้าตาแบบนี้เหรอ ความโกรธพยาบาทหน้าตาแบบนี้เหรอ ไม่เหมือนกันเลยนะ เออ เหมือนกับ สิบแปดมงกุฎนะ อืม มาหลอกล่อเรานะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือจิตที่ปรุงแต่งไปนะ ถอดหน้ากากออกมาก็ เออ หน้ากากเป็นยักษ์ เป็นลิง เป็นอะไรก็แล้วแต่ ถอดหน้ากากออกมาก็ค้นนะนะ พยาบาท กามราคะ กามฉันทะ ฟุ้งซ่าน สงสัย ความง่วงเหาหานอนอะไร ถอดหน้ากากออกมาก็คือความปรุงแต่งของกายของจิตนะ รู้เท่าทัน รู้เท่าทันมันได้นะ เดี๋ยวมันก็กลับมาสงบเหมือนเดิม เอาวันนี้วันเสาร์ก็อนุโมทนาที่คุณโยมทุกท่านมาวัดปฏิบัติธรรมก็อนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญ ให้เป็นผู้ภาคเพียร